สวัสดีครับวันนี้เป็นตัว Honda Jazz GK นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัว <coughs> รถเป็นตัว S ธรรมดานะครับ ก็ จะมีรีวิวนะครับตัว ติดตั้งไฟไฮบริดตัวนอกครับไฮบริดตัวนอกเป็นยังไงครับ ตรงนี้จะอมฟ้านะครับ ถ้าโดนแดดนะครับ จะเห็นว่าแก้มอมฟ้านะครับ แล้วก็ตัวข้างในสามารถเป็นปรับสูงต่ำไฟฟ้าได้นะครับ ก็สามารถปรับสูงปรับต่ำด้วยไฟฟ้าได้ครับนี้ก็ถ้าตัวนอกญี่ปุ่นเขาจะมีมาให้นะครับ แต่ว่าตัวในนะครับ ถ้าเราติดตั้งมาแล้วนะครับ เราก็ต้องเดินสายเดินระบบเพิ่มด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้มันใช้งานได้นะครับ รถตัวนี้เป็นตัว S นะครับ ตัว S ก็กุญแจเสียบแบบนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จัดเต็มนะครับ กระจกก็เป็นพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวครับ มีครบหมดนะครับ มีพับอัตโนมัติด้วยนะครับ กลางคืนก็จะเป็นไฟเรืองแสงแบบนี้ครับ สวิตช์เรืองแสงแบบนี้ครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ หรือว่า สั่งมาได้ครับ ออเดอร์มาได้ครับ มีพร้อมส่งนะครับ มีทั้งเป็นพินให้ด้วยครับ มีปลั๊กตรงรุ่นให้ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานตัว S แล้วก็ ล็อก unlock ตัวนี้ก็เหมือนตัว V ครับ ใช้งานเหมือนกันทุกอย่างครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับ กลางคืนก็จะมีไฟเรืองแสงแบบนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้สามารถสั่งได้นะครับ มีขายนะครับ พร้อมพินตรงรุ่นนะครับ นี่ก็ล็อก unlock ได้เลยนะครับ เหมือนตัว V ครับ พร้อมรับเดินระบบครับตัวนี้ ผมมีของแล้วก็พร้อมรับเดินระบบให้นะครับ ล็อก unlock นะครับ ไมค์ก็รับเปลี่ยนนะครับ รับเปลี่ยนเป็นตัว ไมค์ดิจิตอลนะครับ พวงมาลัยก็รับเดิน multi ให้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลง โทรออกรับสายคำสั่งเสียงต่างๆครับ รับเดินให้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ ที่เราต้องเดินเพิ่มนะครับสำหรับตัว ปรับเลนสูงต่ำไฟฟ้าก็ปรับตามมือได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สี่ สี่ระดับนะครับแปด สี่ระดับ ก็จะกดได้ทั้งหมดเป็นแปด เป็นแปด แก๊กนะครับผม หนึ่งแก๊กจะกดได้สอง สองระดับนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว อ่าแบบ <coughs> ตรงรุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นแค่สามระดับครับหกแก๊กนะครับผม ตัวสวิตช์ตัวนี้ครับก็มันจะเหมือนแตกต่างกับตัวสามแก๊กตรงไหนนะครับ ก็แตกต่างกันตรงที่เป็น อ่าเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ การถอดก็ถอดฝาข้างออกมานะครับ แล้วก็ชักตัวนี้ออกมาครับขันน็อตหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับแส้นะครับก็แส้ด้านด้านล่างอย่างเงี้ยครับขึ้นมาครับ ดันขึ้นมาเรื่อยๆครับ เป็นแค่กิ๊บล็อกครับไม่มีอะไร นะครับ ก็ออกมาครับมีน็อตอีกหนึ่งตัวหมุนออกมาครับ ก็ใช้ไขควงนะครับ ปาก นะครับ ตัวสั้นๆหน่อยนะครับ จะได้ขันง่ายๆครับ นี่ครับ อืม จะได้ขันง่ายๆนะครับ หรือเบอร์แปดก็ได้นะครับแต่ว่าเบอร์แปดมันจะขันช้าหน่อย ครับเสร็จแล้วก็ งัดออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาตรงๆครับผมทั้งสองฝั่งครับฝั่งนี้ด้วย เราจะหลุดออกมาเป็นแบบนี้นะ หลุดมาเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็น Honda Access ครับตัวนี้สามารถถอดปลั๊กได้ครับ จริง จริงๆไฟเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม Honda Access นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวสวิตช์นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สวิตช์ อันนี้ก็ เดินเพิ่มเติมนะครับ เดินสายเพิ่มเติมนะครับสวิตช์ก็จะเป็นสี่พินแบบนี้นะครับ ที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ ในชุดสายนะครับ จะมีหลีบวกนะครับเส้นหนึ่งเส้นครับกาวกาวหลีหนึ่งเส้นนะครับว่ากาวของ อ่า ตัวปลั๊กมอเตอร์ไฟฟ้าครับแล้วก็ไฟบวกสองเส้นนะครับตรงนี้ครับ จะมีบวก สองเส้นคือบวกเส้นหนึ่งครับ อ่าหมุนตรงทางกับไม่ตรงทางนะครับ สองเส้น ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะอยู่ปลั๊กนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับข้อเสียมันก็คือ สวิตช์มันจะเล็กกว่าตัวกรอบนะครับ สวิตช์จะเล็กกว่าตัวกรอบตัวนี้นะครับ อ่าจะเล็กกว่าตัวกรอบตัวนี้นะครับ ผมที่แก้ปัญหาคือพันด้วยเทปนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ พันแล้วก็ยัดเข้าไปปกติครับมันก็จะลงไปแน่นปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ชื่อนะครับ ปกตินะครับ ก็วางไว้ครับส่วนสายนะครับสายไฟนะครับเราก็เดินมานะครับ เดินมาพร้อมใช้งานนะครับสิ่งที่ต้องจำก็คือกาวนะครับกาวกับ ตัว รีบวกนะครับหนึ่งเส้นนะครับกับกาวครับ กาวกับ B บวกแล้วก็ จำจากปลั๊กนี้ได้เลยครับ หรือว่าจากปลั๊กตรงอื่นก็ได้ครับ เพราะมันมีมีไฟหรี่มาหลายเส้นหลายตัวนะครับ อ่าจะประมาณนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ อ่าตรงนี้ก็ตรงอื่นก็ ว่ากันไปครับปลั๊กนะครับ การเดินสายนะผมก็จะเดิน นะครับ เข้านะครับ ตัวนู้นนะครับ อ่ามันจะมีช่องอยู่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าจะเห็นชัดนะครับ เดินฝั่งนะครับ อ่า ชึบนะครับ ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี มี ไฟ ไฟหรี่ครับ ตัวญี่ปุ่นจะไม่มี daylight นะครับ นะครับ ก็จะเป็น มีมอเตอร์ตัวนี้ครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นมอเตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ขึ้นมานะครับ ตัวสายนะครับ กับปลั๊กก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไฟมาส่องให้ดูอีกทีครับ จะได้เห็นชัดๆขึ้นนะครับ การเดินสายนะผมจะเดินเข้าออกจากจุดนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำเข้านะครับ ก็คัตเตอร์กรีดนิดนึงนะครับ ก็เดินเข้ามาเลยครับ เดินไล่ตามท่อน้ำมันเบรกมานะครับ เดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาได้เลยนะครับ เดินขึ้นมาไล่ขึ้นมานะครับ อ่าถึงจุดนี้ก็เดินไล่ขึ้นมานะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดินไล่ขึ้นมานะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ก็ทิ้งปลั๊กไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ผมก็จะไล่ตาม ตามสันนะครับ ชุดสายไฟเดิมครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไล่เก็บซ่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเสียบที่นี่นะครับ ปลั๊กอีกข้างหนึ่งนะครับผม อ่า ก็เป็นอันแล้วเสร็จนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องทำ เดินสายไฟอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่า สายไฟมันมาจาก ด้านในหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นปลั๊กธรรมดาครับ เราสามารถที่จะ ชักปลั๊กออกได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กสำเร็จนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อ ไปติดตั้งได้นะครับ ราคาก็จะ ขึ้นอยู่กับปลั๊กนะครับ การถอดก็จะ งัดงัดงัดกิ๊บบีบกิ๊บตรงนี้ครับ ก็ชักขึ้นมานะครับ จะแน่นนิดนึงนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับปลั๊กนะครับ ตรงรุ่นนะครับ บีบปุ๊บ นะครับ ก็จะออกมาเลยนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี้ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ สูงต่ำด้วย ด้วยไขควงได้ครับ สามารถปรับได้นะครับ ถ้ามันยังยังต่ำไปเราก็ปรับได้ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้ปรับ เอียงซ้ายเป็นขวาอย่างอ่าเอียงซ้ายเอียงขวาก็ปรับได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เป็น เอช ไอ ดี ญี่ปุ่นนะครับ ก็ปลั๊ก ตัวปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลั๊กก็เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นเหมือนกันนะครับ ก็ ติดตั้ง มาครับ ตัวนี้นะครับ ไฟนะครับจะไม่ใช่ Daylight นะครับ ถ้าเป็นตัวไทยจะเป็น Daylight นะครับ ตัวญี่ปุ่นนะครับ ที่วิ่งขับกลางวันนะครับ ถ้าไม่มี Daylight แสดงว่าไฟตัวนั้นเป็นตัว ตัวตัวญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็น กลางวันขับแล้ว Daylight ติด อันนั้นเป็นเป็น อาร์ เอส ไทยนะครับ มันจะต่างกันตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะ เป็น เหลือบ เหลือบฟ้านะครับ ด้านข้างจะต่างกันนะครับ แล้วก็วิ่งกลางวัน Daylight จะไม่ติดครับ อันนี้มันมีแค่ไฟหรี่อย่างเดียวครับ Daylight จะไม่มีนะครับ ไฟตัวญี่ปุ่นนะครับ ไม่มี Daylight นะครับ อ่าก็จะเป็นของ Starray นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ข้อแตกต่างของ ตัวญี่ปุ่นนะครับ จะไม่มี Daylight ครับ มีแต่ไฟหรี่เท่านั้นนะครับ อ่า ก็แค่นี้ครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ในชุดสายนะครับ ส่วนตัวชุดสายของ อ่า ตัวที่เป็น ไฟตัดหมอกแท้นะครับ ก็มีลงกาวนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากครับผม หรือจะให้ติดตั้งให้ก็ทักมานะครับ สามารถติดตั้งให้ได้หมดนะครับ ราคาก็รู้ๆกันอยู่ครับ ก็ สามพัน นะครับ ตัวนี้ พร้อมติดตั้งพร้อมปลั๊กนะครับ มีไฟมาหนึ่งคู่นะครับ ก็พร้อมติดตั้งให้นะครับ เดินสายให้นะครับ ครบพร้อมใช้งานนะครับ เปิดไฟสูงไฟต่ำก็จะ ขยับตาม ตามมือที่เราหมุนนะครับผม ก็จะประมาณนั้นทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว สวิตช์นะครับที่เป็น ปรับสูงต่ำไฟฟ้านะครับของไฟตัวนอกนะครับ ตัวนี้จะ แตกต่างกับตัวไทยคือ ตัวนอกจะไม่มี Daylight นะครับ จะเป็นแค่ไฟหรี่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับ ก็ไม่สามารถใช้กับตัว อาร์ เอส ตัวเดิมได้นะครับ ตัว อาร์ เอส จะเป็นคนละปลั๊กกันนะครับ ใช้คนละปลั๊กคนละอย่างกันนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวไฮบริดนะครับ นี้จะเป็นไฟหน้าของไฮบริดนะครับ เอ็ม ซี ไฮบริดนะครับ ตัวนี้ ครับราคาก็ค่อนข้าง ใช้ได้นะครับ ในตลาดราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ หลังจากนั้นเราก็ เก็บสายได้เลยนะครับ ด้านในรถนะครับ เก็บสายได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็เก็บสายเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ ก็ เสียบปลั๊กเข้าที่เดิมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีคนถือให้นะครับ ก็จะ ยากๆนิดนึงครับ ก็เสียบเข้าปกตินะครับ ปลั๊ก เสียบของใครของมันครับ เสียบปลั๊ก ไฟสองเท้า Honda เสร็จด้วยนะครับอย่าลืม แล้วก็ขันน็อตเข้าที่เดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เสียบปลั๊กเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ ดันเข้าไปเหมือนเดิมนะ เข้าที่เดิมให้หมดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวดันก่อนนะครับ เพราะว่ามีมือเดียวครับผม ดันเสร็จแล้วก็เข้าเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะครับ อืม เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็น็อตนะครับ ห่วงแฉกตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขันนะครับ ล็อกแน่นแล้วก็จบครับ แล้วก็ปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ นะครับ ด้านล่างด้านบนนะ ชื่อ เวลาปิดต้องแง้มตรงนี้นิดนึงนะครับ จะประมาณนี้ครับ เวลาใส่ก็ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปก่อนนะครับ ให้ตัวล็อกมัน ตรงก่อนนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ตบลูกยางครับปกติครับ ก็เป็นอันเสร็จครับก็ประมาณนี้ครับก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวสวิตช์นะครับ ปรับสูงต่ำไฟฟ้านะครับก็พร้อมใช้งานนะครับ วันนี้ก็ จากลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็เป็น jazzgk นะครับตัว S นะครับเดิน ระบบ ปรับเลนไฟฟ้าสูงต่ำไฟฟ้านะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นไฟหน้า ตัว ไฮบริด เอ็ม ซี นะครับ เป็นสูงต่ำปรับไฟฟ้านะครับก็จบประมาณนี้ครับสนใจยังไงก็ลองทักเข้ามาครับรับติดตั้งให้นะครับหรือว่า ใครติดตั้งไม่ได้ก็ลองทักมาถามครับก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม